เอาจริงๆในวันที่เป็นพนักงานประจำมันไม่ได้แย่นะตอนนี้ที่มันมีวิกฤตอะไรอยู่มากมายอ่ะคุณก็ยังได้เงินเดือนทุกเดือนนะดีกว่านักธุรกิจแบบพี่ที่บางทีก็ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไงในดีมีร้ายในร้ายมีดีเนาะทำงานประจำอยู่คุณยังมีเงินรายเดือนอยู่อ่ะคุณก็จำเป็นจะต้องเริ่มเก็บออมและมองหาการลงทุนที่มันจะทำให้คุณอยู่ได้ในระยะยาวถ้าคุณยังอยู่ในบริษัทที่มีความมั่นคงไม่ไล่คุณออกอ่ะในประมาณ1ปีถึง3ปีคุณอยู่ไปก่อนได้คือถ้าเป็นวิมก็ไม่ลาออกนะตอนนี้เชียร์ให้อยู่กับพนักงานประจำนั่นแหละแต่รีบศึกษาหาความรู้เพราะว่าวันนึงเนี่ยสิ่งที่คุณคิดว่ามันมั่นคงอยู่ตอนเนี้ยมันจะไม่มั่นคงตอนนี้อะไรก็แทนเราได้ไปซะหมดแล้วเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะแทนเราไม่ได้ก็คือถ้าเรามี asset ของเราเองมีทรัพย์สินของเราเองมีความรู้ของเราเองมีช่องทางที่จะทำให้รายได้มันเพิ่มเข้ามาโดยที่ยังต้องมีเราอยู่นั่นแหละคือประเด็นสำคัญในอีก3ปีข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มองหาการเรียนรู้ใหม่ๆเติมให้กับตัวเองแม้แต่น้องที่ทำงานในทีมพี่นะทั้งรีโนเวททั้งหาบ้านกับพี่คือทำกันมาเป็น10เคสแล้วอะมันจะลาออกตั้งแต่เคสที่1แล้วพี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งลาออกคืออยู่ก่อนเพราะอะไรเพราะจริงๆเขามี value เยอะมากในสายงานเขาก็ยังมี value และเติบโตได้อันที่1คืออดทนกับระบบภายในให้ได้แล้วก็เก็บเงินให้ได้เป็นเงินก้อนให้ได้แล้วเอาเงินก้อนตรงนี้นะคะกับการทำงานรีโนเวทบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไปลงทุนในหลายๆรูปแบบอีกก้อนนึงเราก็ผันออกมาทำรีโนเวททำ active แบบนี้ผันเงินขึ้นไปให้ได้เยอะๆและอีกอันนึงก็คือทำเครดิตตัวเองให้ดีน้องที่อยู่กับพี่เนี่ยนะทำงานประจำนะก่อนมาเจอพี่เนี่ยมีบัตรเครดิต10ใบมีทำไมวะ10ใบเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าค่ะ